วัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ ในคลิปนี้ก็มีสิ่งดีๆมาบอกครับกับ Shopee MID MONTH SALE นะครับ โปรวันที่ 15 โค้ดลด 50% สินค้าดังเพียง 1 บาทครับช็อปได้คุ้มสุดถูกที่สุดในวันนี้กับ Shopee MID MONTH SALE รวมทุกโปรโมชั่นโดนใจ สินค้า Flash Sale เก็บโค้ดส่วนลด 50% พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีขั้นต่ำช็อปเลยวันนี้ที่ Shopee นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปจัดกันได้เลยครับ เปิดตัวแล้วที่เกาหลีใต้ Samsung Galaxy WIDE5 สมาร์ทโฟน 5G ใช้ชิป DIMENSITY 700 ในราคาประมาณ 12,600 บาท ล่าสุดทาง Samsung ประเทศเกาหลีใต้ ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy WIDE5 ผ่านผู้ให้บริการเครือข่ายในเกาหลีใต้อย่าง SK Telecom เรียบร้อยแล้วครับ โดย Samsung Galaxy WIDE5 เป็นสมาร์ทโฟน 5G ราคาประหยัด ใช้ชิป MediaTek DIMENSITY 700 ให้กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล พร้อมด้วยแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ในราคาประมาณ 12,600 บาทครับ Samsung Galaxy WIDE5 มีรหัสโมเดลว่า SM-E425 SM-E426S มีขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ 167.2 คูณ 76.4 คูณ 9 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 203 กรัม มีหน้าจอแสดงผล Infinity V Display ขนาด 6.6 นิ้ว Full HD Plus ใช้ชิปประมวลผล MediaTek DIMENSITY 700 ให้แรมมาที่6 กิก พร้อมรอม 118 กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล และเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 15 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy WIDE5 มีราคาที่เกาหลีใต้อยู่ที่ 449,900 วอน หรือประมาณ 12,600 บาท นอกจากนี้ครับ ตามรายงานยังระบุอีกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้อาจจะรีแบรนด์เป็น Galaxy F42 5G สำหรับวางขายในตลาดอื่นๆ ก็เป็นได้ครับ สำหรับวางขายที่ตลาดอื่นๆ ต่อไปครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ